<laughs> มึงโดนกูแน่โดนอีกแน่ sniper มึงโดนกูอีกแน่น้อง จิ้มดิเออกว่าจิ้มได้จิ้ม <laughs> โคตรสะใจเลยที่เวลาจิ้มคนได้เนี่ย หายตัว จิ้มจิ้มจิ้มดิจิ้มเออไอ้เหี้ยแม่งโดน โดนกู โย่สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมใส่ใจนะครับ เรากลับมาเล่นเกม สีทั่วไป2อีกแล้ว วันนี้ผมจะมาลองเล่นเป็น spy ไอ้ spy เนี่ยผมไม่เคยเล่นเลยเนี่ยทั้งเกมแท้ทั้งเกม Roblox เนี่ย <laughs> มาลองครั้งแรกในเกม Roblox ก็ได้ จะรอดไหมวะกู มันเล่นไงวะ นี่มีดอ่ะ โอเค จะชนะเนี่ย โอ้ไม่ต้องแล้วมั้งเนี่ยชนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันเห็นกูมันเห็นกู <laughs> เออ เฮ้ยเอาไหม หนึ่งตัวได้แล้วเว้ย <laughs> เดี๋ยวโอเค เห็นนี่ไงวะเฮ้ย โอ้โห อ๋อ กูปลอมเป็นมันนี่เองมันเลยเห็น <laughs> เฮ้ยเอาไม่เอาไม่ เดี๋ยวนะมันมีมีดป่าวะโอ้โหกูไม่มีมีดอะไรเลย เออปลอมเป็น Engineer ตัวไหนนะอ๋อ6โอเค ใจเย็นๆนะครับ เพิ่งเคยเล่นเกมนี้เนี่ย ไม่ใช่ดิเพิ่งเคยเล่นตัวนี้ในเกมนี้ <laughs> เฮ้ย ยิงแม่งก็ได้เฮ้ยนี่ จิ้มดิเออ จิ้มสวย โอ้ย อะไรอ่ะ <laughs> มันเห็นกูได้ไงวะ อ๋อมันตัวข้างหลังเฮ้ยหนุกว่ะหนุกว่ะเริ่มเล่นเป็นแล้ว เอ้ยเอ้ย เอาไม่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  เฮ้ยจิ้มดิจิ้มดิจิ้ม แม่งวิ่งเร็วตามไม่ทัน เดี๋ยวโอเค โอ้ยไพโลไพโลยี่ไพโล ยิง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  <laughs> เอ้าแพ้ได้ไงวะ อ๋อ โถ่เอ้ย ไม่เคยเล่นเลยเนี่ย เกมแท้ก็ไม่เคยเล่นตัวนี้ มาลองเล่นจริงใน Roblox เนี่ย <laughs> มา เอ้ยมันเห็นปะน่ะ โดนกูแน่ เฮ้ย โดนจิ้มดิจิ้มเออ นี่กัน เฮ้ย รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ เสียงมันเดินชนไว้อะ เฮ้ยนี่นี่นี่ เฮ้ยอ้อ <laughs> ตายคู่ไปเลยน้อง ไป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 เนียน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  อย่าเห็นกูเลย โอเค เฮ้ยไอ้เชี่ยมันอีกแล้ว เอื้อ เนียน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  ไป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  โดนจิ้มหลังแน่พวกมึงอ่ะ โดนกูแน่ ไอ้เหี้ยมันรู้ดีว่ะเฮ้ย แขนกูแขนกูแขน มันจะรู้ดีกันไปแล้วมึงอ่ะ เฮ้ยสปายสปายของมันโดนกูนะโดนกูนะ อะไร อ้า โถ่เอ้ย นี่ไงนี่ไงจ่องสอง มันเห็นกู ไม่ โดนไม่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 โดนเว้ยรอดว่ะ กูรอดว่ะน้อง <laughs> ไม่แดกกูมึงอ่ะ มันจะเนียนไหมวะ ไอ้เหี้ยเดินชนมัน มันต้องห้ามเดินชนว่ะถ้าเดินชนกันมันจะรู้ไง เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อมให้เพื่อนไม่ต้องห่วง โดนกูแน่โดนกูแน่เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่อีกแก ไอ้เหี้ยเอ้ยเดินช้าว่ะเฮ้ย <laughs> Engineer แม่งเลย โดนกูแน่โดนกูแน่มึงโดนกูแน่ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะเหี้ย หายตัว จิ้มจิ้มจิ้มดิจิ้มไอ้เหี้ยแม่งโดน เฮ้ย ต้องอ้อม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  มามา โดนกู เฮ้ยวางวาง มาวางไงวะ ไอ้เหี้ยมันวางไงวะ หมอหมอหมอเอาเยอะ Boomer มึงตายหมอมึงตายมึงตาย ไอ้ตัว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  นี่แหละโอเค โอ้ยเหี้ยมันเห็นว่ะ รู้ดีกันไปแล้วมึงอ่ะรู้ดีกันไปแล้วปลอมเป็น engineer แม่ง มาดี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  มึงโดนกูแน่พวกมึงอ่ะ โดนกูหล่อยให้ ลองแกล้งเดินมาจากฐานเว้ย ไพโลอ่ะ <laughs> เฮ้ยเพื่อน รถไฟมึงไม่ดันเลยเหรอวะ เฮ้ยใครวะ เอ้าโดนนะไพโลโดนนะ เชี่ยมันเห็นโอ้ย เชี่ย ยิงดิยิง มาดิมาดิมาดิ <laughs> ทำไมปืนมันเบาจังวะโอ้โหไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย เชี่ยแก้แค้นแก้แค้นมาดิ ว้า อย่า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 เฮ้ยไอ้นี่เอาได้นี่เอาได้ นี่ไงนี่ไง ไพโล <laughs> ไปดูคลิปได้นะครับไพโล ทำไว้แล้ว เฮ้ยเหี้ยหมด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  ขอรีแป๊บนึง โดนแน่โดนแน่กูเนี่ย ตายไม่โดนไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้ มันน่าเหลือเกินมันอยู่กันเต็มเนี่ย เฮ้ย อะไร เฮ้ยมันวางได้ปะ ชื่อวางไงวะเดี๋ยว อุ้ยมันเห็นกูแน่เลย เป็นตัวแล้วปะ โอเคสวยน้องเปลี่ยนได้ด้วย ไม่โดนจิ้มตัวหนึ่งตัวหนึ่ง จิ้มไม่เข้าไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมจิ้มไม่เข้าวะเมื่อกี้ก็โดนนี่หว่า แพ้แล้วจ้า แพ้แล้วเพื่อน ไม่ ไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นกู อย่า ไม่ไม่ ตานี่แน่ ของจริง มาพี่พร้อมแล้วน้อง หายตัว มึงโดนกูลอยหลังแน่ ไอ้ยี่นี่ก่อนเลยไอ้ยี่นี่ก่อนเลย เฮ้ยทำไมมันจะไม่ได้วะ มันก็ง้างกันนี่หว่า อย่าเดินชนกู มันเดินชนกู ไม่โดนจิ้มหลังดิน้องโอ้ย หายตัว เอื้อมันเดินชนว่ะมันเลยรู้ไง ต้องเลี่ยงอ่ะแบบไกลๆเลยอ่ะ เฮ้ยจะหมดแล้วเหี้ยเออดีดีดี ไปเก็บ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  สวย โดนแน่โดนแน่โดนแน่ โดนแน่ไม่โดนอีกแล้วอะไรวะเฮ้ย ไอ้เชี่ยไม่โดนอีกแล้ว ทำไมวะ โดนสักทีเหี้ยกว่าจะโดน เฮ้ยนี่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  อะไรเฮ้ยออกมามีนั่นมันมีโล่ด้วยว่ะไอ้ sniper เมื่อกี้มันมีโล่ข้างหลังใช่ป่ะ เลยจิ้มทีเดียวไม่ได้อะ หลายรอบแล้วมึงอะหลายรอบแล้ว ยิงอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ยอะไรวะ ป้อมปืน มึงโดนกูแน่ โดนโก้ไอ้แก้วอะไรวะเหี้ยเอ้ยเออ กูจะตาย ไม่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  เฮ้ยน้อยฆ่ามันได้ละเชี่ยกว่าจะฆ่าได้เนาะ อะไร ชิมันหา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  โดนนะไม่ตายวะนี่ไงโดน โดนแน่เฮ้ย ไอ้เชี่ยนั่นอีกแล้ว มึงโดนกูแน่ sniper หัวขวด ไอ้เชี่ยมันเห็นอีกแล้วอะไรวะเห็นบ่อยจัง มาดิ เห็นบ่อยเหรอ ตาดีกันไปแล้วอ้าวไอ้เชี่ยมัน <laughs> มันโดนเขาตายเหรอ เฮ้ยไม่ต้องชนะหรอกเน้นคิวแม่งเยอะดีกว่า พี่มาแล้วน้องโอ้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  โดน โอ้โอ้ เฮ้ยไม่ได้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  อุ้ยมันเห็นที่ฝั่งนู้น <laughs> มึงโดนกูแน่โดนอีกแน่ sniper มึงโดนกูอีกแน่น้อง จิ้มดิเออกว่าจิ้มได้จิ้ม <laughs> โคตรสะใจเลยที่เวลาจิ้มคนได้เนี่ย โดนกูอีกแน่โดนกูอีกแน่โดนกูอีกแน่ <laughs> เฮ้ยเหี้ย รู้ดีเหรอมึงฮะมาดิรู้ดีเหรอรู้ดีเหรอรู้ดีเหรอ <laughs> รู้ดีก็ตายไปน้อง อย่ารู้เยอะ เฮ้ย นี่ไง แม่งโคตรสะใจเลยตัวเนี้ย เฮ้ย โดน เฮ้ย ค่อยทำลาย อะไรมึงอ่ะ หายตัว โอ้ยเหี้ยมึงอย่างเงี้ยแก้แค้นว่ะ <laughs> มันแก้แค้นกูคืน กูไม่ยอมไอ้เหี้ยกูไม่ยอมกูแค้น กูแค้นมึงอยู่ไหนไอ้ sniper เฮ้ยเนี่ยมึงโดนกูแน่ <laughs> มาดิ มาดิมาดิเฮ้ยมันจะตายแล้ว เดี๋ยว มันเห็นได้ไงวะกูแค้น มึงโดนกูแน่ จิ้มดิโอไม่ตายวะเฮ้ย จิ้มไม่โดนเองกู <laughs> โอเค อ้อมไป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  เฮ้ยมันอยู่นี่ มันเห็นไอ้เหี้ยมันเห็นมันเห็น มาดิมาดิ กูลำเผา หมอ อะไรอุ้ยกูเป็นไอ้นี่ อะไร โอ้ มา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 ลุกหลอยหลังแน่เฮ้ย สวย <laughs> มึงโดนกูแน่ <laughs> มึงโดนกูแน่เอาไปไหนวะ เฮ้ย ไอตาเดียวมาดิ มาดิมาดิไอตาเดียวเฮ้ยสุดหมดสุดหมด หมอ โอ้แพ้ <laughs> ไม่ เฮ้ยตามมาไหม อะไร โอเคทุกคน ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับ นี่เป็นครั้งแรกผมเล่น spy เลยนะเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ถ้าเล่น กากยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย